อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำบ่อแม็กนะครับตัวนี้นะครับ ทางขวาครับ ตัวนี้นะครับบ่อแม็กนะครับบ่อ magazine นะครับ ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะครับ บ่อแม็กเนี่ย นะครับถ้าหากว่ามันเป็น เราไม่ใส่เสริมมันนะครับมันก็จะนะครับช่องใส่ magazine ก็จะแค่นี้นะครับเห็นไหมครับที่เป็นข้างในนี้นะครับ ก็จะแค่นี้นะครับ เวลาเราใส่ magazine นะครับซึ่งมันพอดีนะครับกับช่อง อาจจะทำให้เราใส่ผิดพลาดได้นะครับ คือหมายความว่าเสียบไม่เข้านะครับเสียบไม่ตรงรูบ้างนะครับ เมื่อมีบ่อแม็กเข้ามานะครับ เวลาเราใส่ magazine นะครับ มันก็จะเพิ่มช่องตรงนี้นะครับให้มากขึ้น นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเพิ่มช่องตัวนี้ให้มากขึ้นนะครับ ทำให้เราสามารถมีเปอร์เซ็นต์นะครับมีเปอร์เซ็นต์ที่จะใส่เข้าช่องได้สูงขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือประโยชน์ของบ่อแม็กนะครับ และนะครับ เมื่อ นะครับ จะสังเกตว่าข้างหน้านะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะสั้นกว่าไหมครับตรงนี้มันจะ ยื่นออกมานะครับ ทำให้เราสามารถใส่โดยที่เราไม่ต้องมองได้ดียิ่งขึ้น นะครับโดยที่นะครับ เราใส่เข้าไปนะครับแล้วเราดันไปข้างหน้านะครับเนี่ยเราตวัดไปข้างหน้าสถานีนะครับ มันก็จะไปขัดกับตัวด้านหน้าตัวนี้นะครับ จะไปขัดตัวนี้ครับเห็นไหมครับแล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ สังเกตดูนะครับ แมกกาซีนมานะครับ ดันแมกกาซีนไปข้างหน้านะครับเนื่องจากปืนจะอยู่หน้าตัวเราอยู่แล้วนะครับเราดันแมกกาซีนไปข้างหน้า นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเข้าช่องนะครับดันแมกกาซีนไปข้างหน้าครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ นะครับมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับให้เราสามารถใส่แมกกาซีนได้เร็วแล้วก็แม่นยำถูกต้องนะครับ และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมี grip มือมาให้นะครับเห็นไหมครับ grip มือ มาให้นะครับเป็นช่อง grip มือนะครับ เมื่อเรายิงแล้วกระสุนหมดนะครับ ปืนผมเคลียร์แล้วนะครับ เมื่อเรายิงแล้วกระสุนหมด นะครับ ใส่แมกกาซีนใหม่เข้าไป นะครับแมกกาซีนใหม่เข้าไป นะครับ เราก็จะต้องกดนะครับ ปุ่ม นะครับค้างเลื่อนตัวนี้เพื่อให้ ปล่อยลูกเลื่อนนะครับดันกระสุนเข้ารังเพลิงนะครับ เมื่อเรากดปุ๊บ นะครับเราต้องการยิงให้มันเร็วนะครับกดปุ๊บบรรจุกระสุนแล้วใช่ไหมครับ เราก็ยิงได้เลยนะครับ โดยที่มีกริปมืออยู่นี้นะครับ ก็สามารถยิงลักษณะนี้ได้ อย่างมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ หรือบางคนนะครับถนัดกริปลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ มีร่องมือให้นะครับ ถ้าของเดิมมันจะ เป็นเหลี่ยมๆนะครับ เป็นทรงลักษณะสี่เหลี่ยมเรียบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องมาให้ครับ จับลักษณะนี้ได้นะครับ ก็จะทำให้มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของบ่อแม็กนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับผม